สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ๊อฟในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ ในหัวข้อที่ สามจุดหนึ่ง การลบโดยการเอาออกนะคะ ไปกันเลยค่ะ บทที่สาม การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินสิบนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบในบทที่สามนี้ นักเรียนจะสามารถทำได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง หาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกินสิบและศูนย์ สอง ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ช่วยในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกินสิบและศูนย์ สาม แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกินสิบและศูนย์นะคะ หัวข้อที่ สามจุดหนึ่ง การลบโดยการเอาออก พัฒนาความรู้จากรูปนะคะ ในอ่างมีปลานะคะ ในอ่างมีปลาทั้งหมดแปดตัวนี่นะคะแปดตัว ตักปลาออกสามตัว ตักปลาออกไปสามตัว เหลือปลาในอ่างห้าตัว ดูสิคะจริงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าตัวตักออกไปสามตัวนะคะ จะได้ว่า แปด เอาออกสาม เหลือห้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ แปด ลบ สาม เท่ากับห้า อ่านว่า แปด ลบด้วยสาม เท่ากับห้า นะคะ แปด ลบ สาม เท่ากับห้า ดังนั้น แปด เป็นตัวตั้ง สาม เป็นตัวลบ และห้า เป็นผลลบนะคะ ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ขีดขีดเดียว เรียกว่า เครื่องหมายลบ สัญลักษณ์ตัวนี้มีสองขีดนะคะ เรียกว่า เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ทีนี้มาดูเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เขาทำอะไร มีโดนัททั้งหมดห้าชิ้น ขายไปสองชิ้น เหลือโดนัทสามชิ้น ที่แรกมีอยู่ห้าชิ้นนะคะ ขายไปสองชิ้น เหลือโดนัทสามชิ้น ก็จะมีห้าชิ้นขายไปก็คือเอาออกไปนะคะสองชิ้นเอาออกไปเลยเขียนได้ว่าห้าเอาออกสองเหลือสาม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าห้าลบสองเท่ากับสามนะคะ ต่อไป แก้วตามีขนมลูกชุบทั้งหมดเจ็ดชิ้น ให้ใบบัวสามชิ้น แก้วตาเหลือขนมลูกชุบกี่ชิ้นนะคะ ทีแรกแก้วตามีอยู่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ให้ใบบัวก็คือเอาออกไปนะคะ เอาออกไปสามก็จะได้ว่าเจ็ดเอาออกสามเหลือ เจ็ดเอาออกสามเหลือเท่าไหร่คะเหลือสี่นะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าอะไรคะ เจ็ดลบสามเท่ากับสี่นะคะ ต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ มีไม้ไอศครีมมีไอศครีมอยู่มีทั้งหมดกี่กี่แท่งคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีทั้งหมดหกแท่ง มีเครื่องหมายวงกลมแบบนี้แล้วก็ลูกศรขีดออกไปหมายความว่าเอาออกนะคะเอาออกไปหนึ่งแท่งเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแท่งนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าหกลบหนึ่งเท่ากับห้านะคะ ต่อไป ขนมอันนี้เรียกว่าอะไรคะ ซาลาเปา มีซาลาเปาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีซาลาเปาทั้งหมดหกชิ้น เอาออกเอาออกไปหนึ่ง สอง สาม สามชิ้นเหลือซาลาเปากี่ชิ้นคะที่ยังไม่เอาออกเหลืออยู่สามชิ้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า หกลบสามเท่ากับสามนะคะ ต่อไป ลูกอมมีลูกอมทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีลูกอมทั้งหมด เจ็ดก้อน เอาออกเอาออกไปแค่สองเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลืออยู่ห้าก้อนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าเจ็ดลบสองเท่ากับห้านะคะ ต่อไปแก้วน้ำ มีแก้วน้ำทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาออกสาม เหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหลืออยู่หกค่ะเขียนเป็น ประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าเก้าลบสามเท่ากับหกนะคะ ต่อไป ตรวจสอบความเข้าใจ เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ห้า เอาออกหนึ่ง เหลือสี่ เขียนได้ว่า ห้า ลบหนึ่ง เท่ากับสี่ ข้อที่สอง เจ็ด เอาออกสี่ เหลือสาม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า เจ็ด ลบสี่ เท่ากับสาม ต่อไป ข้อสาม มีม้า อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออกไปสอง เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า แปด ลบสอง เท่ากับหก นะคะ ข้อที่สี่ นกหวีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบนะคะ เอาออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาออกเก้า เหลือหนึ่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สิบ ลบเก้า เท่ากับหนึ่ง นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ จำนวนของสิ่งต่างๆทั้งหมดเมื่อเอาออกไป จำนวนหนึ่ง สามารถหาจำนวนที่เหลือได้ด้วยการลบนะคะ อย่างเช่น ห้า เรียกว่าตัวตั้ง ลบ หนึ่ง หนึ่ง เรียกว่าตัวลบ เท่ากับ สี่ คำตอบก็คือผลลบนะคะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง การลบโดยการเอาออก ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่าง ส้มโอมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม เอาออกไป สอง เหลือ หนึ่ง เขียนได้ว่า สาม เอาออก สอง เหลือ หนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่ง อะไรคะ แก้วมังกรมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เอาออกไปเท่าไหร่คะนี่ เอาออกไป สอง เหลือแก้วมังกรอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออยู่ สี่ ผลนะคะ ข้อที่สอง มีส้มอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีส้มทั้งหมดอยู่ เจ็ด ผล เอาออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ผล เหลือส้มอยู่ สอง ผลนะคะ ข้อต่อไป แอปเปิลมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่ สิบ ผล เอาออกไป หนึ่ง สอง สาม เหลือแอปเปิลอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ผลนะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสี่ มีมังคุดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า นะคะ เอาออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ผลนะคะ ข้อที่สองนะต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยมและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ตัวอย่างเป็นรูปน่องไก่ มีน่องไก่อยู่ทั้งหมด สาม ชิ้น เอาออกไป หนึ่ง ชิ้น เหลือน่องไก่อยู่ หนึ่ง สอง สอง ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สาม ลบ หนึ่ง เท่ากับ สอง นะคะ ต่อไปข้อ สองจุดหนึ่ง มีโดนัททั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้น เอาออกไป สอง ชิ้น เหลือโดนัทอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้า นะคะ ต่อไปเป็นขนมปัง ขนมปังมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้นนะคะ เอาออกไป สัญลักษณ์เอาออกไปวงกลม เอาออกไปหมดเลยก็คือออกไป สี่ ชิ้น สี่ เอาออกไป สี่ เหลือ ไม่เหลือเลย เหลือเลขศูนย์นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สี่ ลบ สี่ เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ข้อ สองจุดสาม อมยิ้มมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอมยิ้มอยู่ ห้า ชิ้น เอาออกไปเท่าไหร่คะ หนึ่ง ชิ้น เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออยู่ สี่ นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า ห้า ลบ หนึ่ง เท่ากับ สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่สาม เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ข้อแรกตัวอย่างมี ไอศครีม ทั้งหมดอยู่กี่ถ้วยคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาออกไป สอง เหลือ สาม เขียนได้ว่า ห้า ลบ สอง เท่ากับ สาม ต่อไปข้อ สามจุดหนึ่ง บาร์บีคิว ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาออกไป สาม เหลืออยู่ หนึ่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สี่ ลบ สาม เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ต่อไปน่องไก่มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้น เอาออกไป หนึ่ง ชิ้น เหลืออยู่ หก ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ได้ เจ็ด ลบ หนึ่ง เท่ากับ หก นะคะ ต่อไปขนมไทยนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอยู่ แปด เอาออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้น เหลือ สอง ชิ้น เขียนได้ว่า แปด ลบ หก เท่ากับ สอง ต่อไปข้อ สามจุดสี่ ขนมโดนัทมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้น เอาออกไปทั้งหมดเลย ห้า ชิ้น ไม่เหลือเลยก็คือ ศูนย์ เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า ห้า ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ทำเสร็จกันหรือยังคะ ทำทันไหมคะ ถ้าใครทำไม่ทันก็นั่งทำให้มันเสร็จนะคะ หลังจากเสร็จแล้วให้ท่านผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ แล้วคุณครูจะตรวจนะคะ สำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ